อยากทราบว่าพระลังกาโกฑะธีรานันทเถระเป็นใคร เหตุใดจึงเขียนสมณศาสน์ถึงพระวชิรญาณภิกษุ
พระลังกาโกฑะธีรานันทเถระ สังกัดคณะสงฆ์อมรปุรนิกาย เป็นศิษย์ของพระโบปาโคดะสุมนะมหานายกะเถระ คราวนั้นคณะสงฆ์อมรปุรนิกายวิวาทกันเรื่องความถูกต้องของสีมา จนไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้ เบื้องต้นพระธีรานันทเถระได้ส่งสมณศาสตร์ไปสอบถามพระสังฆราชของพม่า แต่ไม่ได้รับคำตอบ ท่านจึงส่งสมณศาสตร์มาสอบถามความถูกต้องกับพระวชิรญาณภิกษุ คราวนั้นพระวชิรญาณภิกษุได้เขียนสมณศาสตร์ตอบชื่อว่าสีมาวิจารณ์ เนื้อหาอ้างหลักฐานจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถาพร้อมข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปฏิบัติ